สวัสดีตอนเช้าจ้ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ปุ๋ยสิพาทุกคนนะคะ มากินกาแฟนะคะ กินกาแฟร้อนๆ บวกโกโก้ร้อนๆ นะคะ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะ ทุกคนค่ะ อันดับแรกปุ๋ยจะกินโกโก้ก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เสียงไม่ค่อยมีอะ <laughs> กินโกโก้ร้อนๆ จ้า โอ้ กะฮ้อนอีหลีเนาะ กินโกโก้ร้อนๆ เดี๋ยวส่องดีกว่า ร้อน